ขอเลือกหุ้นพี่อ๋องอีกตัวหนึ่งนะเป็น หนึ่งในโรงพยาบาลที่น่าจะเห็นเอาจริงน่าจะเป็นหุ้นที่ organic growth แบบถ้าไม่นับว่าฐานต่ำหรืออะไรอย่างนี้ของตัวอื่นๆนะน่าจะเป็นตัวที่ปีนี้ก็ยังมี organic growth ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งถูกไหมพี่อ๋องพระรามเก้า
ใช่ครับ ก็มีเพิ่งมี meeting ไปด้วยนะครับ ก็อัปเดตเลยก็คือว่าตัว ปีนี้นะครับผู้บริหารก็ยังมองเป้ารายได้โต double digit นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับในสถานการณ์ประมาณนี้นะครับโรงพยาบาลสามารถถ้า
อืม
top line โต สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้ Key Driver ก็น่าจะยังเป็นตัว international อยู่นะครับ ถ้าเรามาดู สัดส่วน Inter ของเขานะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำ Middle East เนี่ยสัดส่วน Inter เขาจะมีสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับอ่าทีนี้พอเริ่มทำ
ครับ
Middle East เนี่ยสัดส่วนจาก สิบห้า นะครับณสิ้น คิว สี่ เนี่ยน่าจะมาแถวๆ ยี่สิบละ นะครับอ่าฉะนั้นกระโดดขึ้นมา
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจาก Middle East จะจะว่าแบบเป็น driver หลักก็เป็นก็ได้นะครับฉะนั้นทั้งปีเนี่ยปีที่แล้วอ่ะสัดส่วน Inter คือ สิบเจ็ด ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยด้วยด้วยด้วยไตรมาสสี่มา ยี่สิบ แล้วโอกาสที่จะทะลุ ยี่สิบแบบมีสูง นะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็นแบบ ยี่สิบ บวกนะครับแล้วก็เป้ากลางๆยาวๆของเขาอ่ะก็คืออาจจะขยับไปเป็น ยี่สิบห้า นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าดูประมาณนี้นะครับคิดว่าอินเตอร์น่าจะมี growth แบบเลเวลแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้นะครับอย่าง คิว สี่ ที่ผ่านมาก็โตตั้ง ห้าสิบ นะครับฉะนั้นเนี่ย Middle East ฐานยังค่อนข้างที่จะเล็กนะครับทีนี้เล็กแค่ไหนก็ Middle East เนี่ยทั้งปีของพระรามเก้าตีเป็นตัวเลขกลมๆน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านนะครับต่อปีนะครับทีนี้มูลค่าตลาด
ครับ
Middle East ทั้งทั้งหมดเนี่ยเอาเราดึงเฉพาะแค่ บี ซี เอช บี เอช บี ดี เอ็ม เอส มาเนี่ยประมาณหมื่นล้าน อันนี้ตัดคูเวตทิ้งแล้วด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ก็คิดว่าไซส์ตลาดค่อนข้างใหญ่ให้ให้พระรามเก้าเนี่ยยังโตต่อได้นะครับแล้วก็ช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยผู้บริหารก็บอกว่ารายได้ก็ยังโตดีอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะโต
อืม ครับ
year on year ค่อนข้างแน่คิดว่าแน่นะครับ คิว หนึ่ง เนี่ยฮะ
ครับ ถ้าเทียบกับกลุ่มใน คิว หนึ่ง year on year ก็อาจจะ ก็อาจจะทรงๆหรืออาจจะโตได้แต่อาจจะไม่ได้แรงมากเนาะพี่อ๋องแต่ว่าด้วยความที่พระรามเก้าเขามีอินเตอร์ที่แบบฐานยังไม่ได้สูงอะแล้วจริงๆอินเตอร์เขาเหมือนเพิ่งจะมาเร่งๆเอาช่วงกลางๆปีไหม
ใช่ครับ
พี่อ๋อง
ใช่คือคิวสามคิวสี่
ต้นปียังไม่ค่อยมีปีแล้ว
ต้นปียังไม่มีเพราะว่าทีมที่ทำ Middle East เข้ามาประมาณกลางปีนะครับฉะนั้นเนี่ยรายได้ Middle East เพิ่งเข้าจริงเนี่ยไตรมาสสามไตรมาสสี่เองนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ครับ ครับผมโอเคอ่ะ คิว หนึ่ง ยังดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประมาณการของเราแปดร้อยสิบหกล้านปีนี้กำไรนะครับ อาจจะมี upside เนาะพี่อ๋องถ้าเกิดว่าต่างชาติเนี่ย เอ่ เติบโตได้ดีกว่าที่คาด
ครับก็ตอนนี้เราลุ้น top line double digit ทีนี้ที่ถ้าลุ้น margin ถ้า margin ดีๆนะครับเราก็จะได้เห็นกำไรที่โตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกขึ้นไปนะฉะนั้นตอนนี้ต้องลุ้นที่ margin นะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาอย่าง
ครับ
คิว สี่ เนี่ยค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะนะครับฉะนั้นต้องอาจจะต้องดูกันว่า ระหว่าง รายได้ที่เข้ามากับค่าใช้จ่ายเนี่ยจะจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
margin ไม่น่าต่ำกว่าเดิมแน่ๆถ้าอินเตอร์เข้ามานะครับ
ครับผม โอเคอ่ะวันนี้ก็เลือกพระรามเก้าเป็นหุ้นเด่นนะครับแล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกตอนนี้เม็ดเงินเข้า defensive play เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยวันนี้น่าจะปรับตัวได้แข็งแรงกว่าตลาดแล้วเราก็เลือกตัวที่เราคิดว่า คิว หนึ่ง น่าจะเด่นที่สุดในกลุ่มนะก็คือตัวพระรามเก้านะครับราคาเป้าหมายสามสิบ บาทนะครับเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่สี่มีนาครับผม